ต้นนะครับพี่ครับ
สวัสดีครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับ
ครับพี่วันนี้ก็ปล่อยมาเลยนะ
บ่อยมา
ปล่อยมาเลยนะเพราะว่าตอนแรกเราขึ้นไว้กับใครนะ
ครับ นักนำครับ
แม็กนัมนะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น
วุฒิเดชครับ
วุฒิเดชนะก็เคยเจอเขามากี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวตอนนั้นชกที่ไหน
ไอ้จิตรเมืองนนท์ครับ
ที่อตกนะเป็นไงวันนั้น
ครับอตก ชนะครับ
ชนะมานะวันนั้นเขามีอะไรบ้าง
ก็มีเตะขวางครับก็มีเข่าก็มีด้วย
ก็พยายามมาใส่ช่วงยาวๆ
ครับ
แล้วเราแก้ไงวันนั้น
ก็เดินตีครับเดินตี
ก็ชวนทะเลาะเลย
ครับ
แล้วไฟนี้ก็เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆซ้อมมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเลยนะแล้ว เป็นไงตอนนี้ที่อากาศที่ลพบุรีตอนนี้
เริ่มหนาวแล้วครับหนาวครับหนาวครับ
ก็ดีหน่อย
ครับ
น้ำหนักวันนี้เลยสบายหน่อย
ครับสบาย
นะครับแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกที่เนี่ยครับ
เป็นไงวันนั้นชนะ
ชนะครับ
ใครนะ
ชนะ
ขุนพล
ขุนพล
โอ้โหวันนั้นนี่ใหญ่กว่าแล้วเราแก้ไง
ก็เข้าปั้มตีครับ
เหมือนเดิมเลยพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
38ครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
กี่โลแล้วไปปล่อย
63 64
เราเป็นมวยเข่าเนาะ
ครับ
ครับพื้นเพสไตล์ขายซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ครับผมเราสูง100
70ครับ
ครับพี่ชกมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
ก็เยอะครับเยอะแล้วครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับย้ำแค้นนะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมวุฒิเดชทีเด็ด99ครับ
ครับวันนี้ก็ช่าง
เป็นกิโลผ่านแล้วครับ
ผ่านเลยเนาะเป็นกิโล
ผ่านเรียบร้อยนะครับผมผ่านแล้ว
สบายเลย คุมมากี่โลได้คุมไหม
ไม่ได้คุมเลยครับ
มาสบายๆเลยเรามาเข้าเวรแทนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
มีไปเดือนหน้าครับ
มีปลายเดือนนะโอ้โหนี่ได้เคลื่อนไหวก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวปีใหม่ไปรับอีกทีนึง
ใช่ครับ
<laughs> วัน
โอ้ยสองเด้งเลยเหรอ
สองเด้งเลยก่อนปีใหม่
โอ้ย
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครเนี่ย
ลูกนิมิตครับผม
เจอพี่ลูกนิมิตเคยเจอกันไหม
ใช่ครับ เคยครับ
ครั้งหนึ่งแล้วนี่
เคยเจอที่ไหนครับ
อตกครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นแพ้ครับ
แพ้เขายังไงรู้สึก
ใช่ ก็อยากแก้มือนะครับพี่แต่ว่า
ก็คือเรารู้ตัวแหละว่าถ้าบรรยากาศสู้ได้นี่เราก็มีโอกาสชนะเหมือนกันด้วยบรรยากาศอะไรเนาะ
ครับผม ครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็เรื่อยๆครับพี่ไม่ต้องเร่งมากครับไม่เร่งมากเหมือนเมื่อก่อน
แล้ว เดี๋ยวมันจะออกทะเลไปซะก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่799
ใช่ครับ
ไฟนี้มาเก็บตัวก่อนหน้านี้ได้กี่วันแล้ว
2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้แล้วครับ
ก็เพียงพอเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 20ครับผม
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
65ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยถนัดซ้ายหรือขวาครับ
มวยเข่าครับ มวยขวาครับ
สูง100 เราชกมวยนี่เป็นร้อย
72 ครับ ครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องทุกคนครับ ช่วยเชียร์ครับเป็นกำลังใจครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ขอให้โชคดี